หมูเด้งขอบคุณ สองสามสี่แถมห้าขอบคุณค่ะพี่จันเขามากๆไฟค่ะพี่สกลหนาวไปเนาะเฮ้อ มันบ้านในหนาวดอก ขอบคุณที่แชร์ไลน์ให้หนูนะคะไอจันขอบคุณเด้อ มาพี่ส่งหมูเด้งมาเป็นกำลังใจให้หนูได้นะคะ มีการแถม <laughs> เอาคุมเนาะเก็บเห็ดที่ภูพานเอ้าพี่เหรอพี่ไปเก็บเห็ดเหรอเก็บตอนนี้นะ สวัสดีค่ะ สิเบิร์ดยอนเด้งเนี่ย เออเห็นมันเบิร์ดยอนปล่อยนี่ล่ะ เห็นมันเบิร์ดน้ำปล่อยนี่ล่ะอย่าไปเบิร์ดน้ำคนอื่นเพชรบูรณ์หนาวแล้วครับโอ้ เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์นี่ใส่วะ คือสีหนาว สวัสดีค่ะน้องรวงข้าวโอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เพชรจ้า สวัสดีคนดูสามสิบเจ็ดคนค่ะ คุยกันได้นะคะพี่ๆคุยกันได้นะคะ อำนาจหอนค่ะอยู่นี่ก็หอนทั้งหอนหอนเอ้าฝน ตกแต่ว่าตอนนี้มันบ่ได้ตก เมื่อวานมันตกแล้วฉันไหลมันกะ ฉันไหลมันกะอันไฟดับเนี่ย อัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องรวงค่ะสวัสดีพี่โป๊ดนะคะ เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนที่ไลฟ์อยู่ เออไปไล่โลด กินข้าวยังคะกินแล้วค่ะสวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูยี่สิบสามคนค่ะวันนี้ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆส่งหมูเด้งมาได้นะ วีขอบคุณขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ สวัสดีคนดูยี่สิบเอ็ดคนค่ะ พันครั้งพูดมันซ้ำขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ ที่เธอบอกฉันทิ้งเขาคนนั้น คุยกันได้นะคะพี่ สวัสดีค่ะพี่ก้าวสวัสดีค่ะ
ไม่กลัวหรอกความตายอยากจะลืมเวลากับ every time flies ถอนตัวไม่ไหว รู้ตัวไม่ยามสายเห็นเธอบอกรักกับเขาอันทำลายแล้วที่เธอว่าจะเลิกกับเขายามไหนปล่อยฉันจะ sleep alone ที่อยู่กับเขาก็ไม่ต้องโทร แค่ปิดไปเลย turn off your phone
สวัสดีคนดูสิบสี่ คนค่ะ
Cause I can make it on my own กำลังจะเลิกกันอยู่แล้ว
เธอเคยบอกมาเป็นพันครั้ง
บอก พูดมันซ้ำๆแต่ก็
ก็ไม่เห็นเธอจะเคยจำเดี๋ยวพี่หนูไปเปลี่ยนที่ไลฟ์ก่อนนะ
คือสิ่งที่
หนูไปเปลี่ยนที่ไลฟ์ก่อน เดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งหนูใหม่เด้ออีกแป๊บหนึ่งหนูไปเปลี่ยนหม่องไลฟ์ก่อน
ล้อกับเขาเลยมาช้าโทษฉันเป็นล้อกับเขาเลยมาช้าโทษฉันเป็น